พาชมสตรอเบอรี่ค่ะกำลังสุก นี่ค่ะ กำลังสุกเลย เพราะเริ่มมีแดดเริ่มมีแดดก็ ทยอยสุก นู่นค่ะดูนู่นออกเป็นสีแดงๆละ แดงดกมากเลยปีนี้ นู่นค่ะมองเห็นแดงๆแล้ว โอ้ยลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะลูกใหญ่เลย นี่ก็กำลังจะสุก แต่ มันออกลูกเยอะเกินไปก็เลย อันไหนมันเป็นพวงใหญ่มันก็เลยดู ลูกเล็กค่ะ โอ้ยลูกนี้แดงแจ๋เลย เอ้ยอันนี้เก็บได้แล้วค่ะนี่แดงแจ๋เลย อุ้ยแดงเยอะเลยค่ะ แดงเยอะเลย โอ้โหเต็มเลย ต้องรีบเก็บงั้นเนี่ยเดี๋ยว พี่หอยทากจะมา นู่นค่ะเยอะเลย โอ้โห แดงแจ๋เลยค่ะลูกใหญ่มากเลย โอ้โหนู่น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 เยอะเลยวันนี้ โอ้โห ดีนะที่มาเปิดดูค่ะเยอะเยอะมากเลย โอ้ย แดดเพิ่งมา แดงแจ๋ สวยจังเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ค่ะดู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  ดูดูอู้ ทางนู้นอีกทางนู้นอีก นู่นค่ะมองเห็นทางนู้นอีกทางนู้นอีก ต้องเปิดเถอะมันอยู่ข้างล่างอ่ะ แดดออกแล้วสตรอเบอรี่งามเลย นี่ค่ะ ครั้งแรกก็ปลูกเล่นๆ เพื่อนให้มา10 กว่าต้น ตอนนี้เยอะเลย ดูเป็นพวงเลยค่ะ นี่ยังไม่สุกดี เห็นลูกข้างล่างไหมคะเต็มเลย กำลังตามมา นู่นนู่นสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยแดงแจ๋เลยเนี่ย นี่ค่ะ กำลังจะสุก อุ้ยนี่นี่นี่ <laughs> อีกละ กำลังจะสุกค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย นู่นค่ะมีอีกค่ะถึงนู่นเลยค่ะ สุดเลย พาชมสตรอเบอรี่ค่ะวันนี้ เดี๋ยวพามาชมฝั่งนี้ กำลังจะสุก นี่ค่ะกำลังสุก โอ้มีสุกแล้วแดงแจ๋เลยเนี่ย เยอะเลยค่ะเยอะเลย แดดมาปุ๊บสุกปั๊บเลย โน่นทางโน้นอีกค่ะทางโน้นอีก โอ้ยนี่ก็กำลังสุก เดี๋ยวต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวหอยทากมากินก่อน นั่นค่ะเยอะมากๆเลยปีนี้